สวัสดีค่ะพบกับเม้ง แดง ชาแนลนะคะ พี่น้องคะ มื้อนี้พาพี่น้องมาขุดปูนะคะ มาขุดอีปูจ้าพี่น้อง มาจ้า มาขุดปูกันหนูแดงค่ะ ได้แล้วจ้านี่ โอ้ย ขุดยากเติบอยู่เด้อจ้า ไปจ้า ขุดปูนำกันจ้าพี่น้อง มาจ้า ขุด นี่หก สอง สาม โอ้ย ตัวนี้มันตัวน้อย เออเออเออ พอแล้วจ้า ตัวใหญ่ๆเลยจ้ะ อืม นี่ละจ้า ตัวใหญ่ๆ ใหญ่ๆเลยจ้า จ้า อยู่ทางในนี่ ชึบ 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 เดี๋ยว จกออกอย่างก็แท้ อืม แล่นกลับไปกลับมา นี่จ้า ตัวใหญ่ๆจ้า ปูแม่คังนะจ้ะพี่น้อง ไปขุดต่อจ้า อีกแล้วจ้าหนึ่งตัว ปึ๊บโอ้ยนิบนิบนิบ เออเออเออ นี่จ้า ปูนา แม่ใหญ่ๆเลยจ้า ไปหากันต่อจ้า จ้ามาอยู่เด้อจ้าพี่น้อง หูกับปูกันเลิกเลิกเลิกจ้า นี่จ้า สิ่งที่หนูแดงได้เนาะค่ะ กับปูตัวใหญ่ๆเลยจ้า กับปูแม่คัง กับปูพอคัง ตัวใหญ่ๆเลยจ้า เนี่ย ไป ต่อจ้าเดี๋ยวไปสรุปน้ำกันวันหนูแดงสีมันสำไดเนาะค่ะ ไปจ้า แม่มันขุดอยู่นั่นเนาะจ้า เลิกบ่เลิกกระเบิงเอาจ้ะ พอสมหัวสมควรอยู่เด้อนี่ ขึ้นมาแล้วจ้าคุณ ไปขึ้นแล้วจ้า ปูตัวใหญ่ๆ จ้าหมานอยู่เด้อจ้านี่ของแม่เนาะจ้ะ ส่วนอันนี้ของหนูแดงค่ะ ขุดหลังแม่เนาะจ้ะ เนี่ย มันหมานจ้า เดี๋ยวจะเอาไป
บ่บ่
<laughs> เดี๋ยวจะไปส่งเพิ่นละค่ะ
เอา
ปูนาเนาะค่ะขุดมาใหม่ๆเลยจ้า ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วค่ะไปรับชมคลิปนิ้วแดงกระบาวเมงเนี่ยนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ